ค่ะก็สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าควรสิมาเฮ็ดข้าวหมูแดงนะพี่น้องเนาะ สูตรข้าวหมูแดงของป้าควร สิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องก็ติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดข้าวหมูแดงมื้อนี้มีเมนูข้าวหมูแดงพี่น้องจ๋า ก็ มาเบิ่ง อุปกรณ์เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะพี่น้อง ก็สิมีหมูพี่น้อง แล้วก็ผงหมูแดง แตงกวาผักชีไว้ค่ะโรยหน้าเนาะพี่น้องพริกสด หั่นเห็ดน้ำจิ้มพี่น้อง ข้าวหมูแดงมันก็สิมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ น้ำส้มสายชู กับ ซีอิ๊วดำเนาะพี่น้องผสมกันแล้วก็หั่นพริกใส่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวหมูแดง วิธีการเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮาก็มาตั้งกระทะกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็นำน้ำลงไป เพื่อต้มหมูแดงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ตามไปด้วยผงหมูแดง อันนี้คือเฮาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้ใส่หลาย ผงหมูแดงเฮาก็สินำลงมาใส่ เพื่อต้มหมูเนาะพี่น้อง ก็เอาพอประมาณพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดกินหลายเฮาบ่ได้เฮ็ดขายอันนี้เฮาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณจัก สองช้อนเนาะพี่น้องเนาะ หอม เราอยากกินข้าวหมูแดงเราก็เฮ็ดกินง่ายๆอยู่เรือนเราเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้มันก็ออกไปกินร้านอาหารร้านหยังมันก็ลำบากเราก็เฮ็ดกินอยู่เรือน ผงหมูแดงนี่เขาคือเขาสิปรุงรสอิหยังมาเรียบร้อย เราก็บ่ต้องใส่หยังเนาะเราก็เอาหมูลงไปเลย เราก็นำหมูมาต้มเนาะพี่น้อง ชิ้นเดียวก็พอมั้งเนาะกินบ่หมดดอก ต้มไว้ให้สุกเนาะพี่น้องเนาะ ไฟกลางๆเลยจ้ะเด้อ ก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเฮาก็กลับ ปิดฝาไว้ก่อน รออีกสักพักหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาหั่นน้ำจิ้ม พริกพริกขี้หนูสวนพี่น้อง ล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยละเก็บมามาหั่นนะ เอาก็มาหั่น เฮ็ดน้ำจิ้ม ใส่ชูรสนิดนึงพี่น้องน้ำจิ้ม เพื่อความ เข้มข้น บ่ใส่หลายป้าควรบ่ค่อยมักกินชูรส ถ้าใครอยากใส่หลายก็ตามสบายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมาปรุงน้ำจิ้ม ก็มีซีอิ๊วดำพี่น้อง น้ำส้มสายชู ผสมไปเนาะพี่น้องมันก็สิออกรส เปรี้ยวๆนิดนึง อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนาะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องคันอยากกินก็เอาสูตรป้าควรไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อ ข้าวหมูแดง เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากินพี่น้อง รอหมูจะข้าว หั่นแตงถ่าพี่น้องแตงกวา ไปถ้ากินแซ่บๆ มาเบิ่งหมูพี่น้องใกล้ได้ที่ยัง เกือบสุกแล้วพี่น้อง น้ำที่เราต้มนี่เราก็เอาเห็ดน้ำราดพี่น้อง ไว้ราดเขา เวลาเราสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสชาติใหม่ ให้มันเข้มข้นกว่านี้จักหน่อยเราก็ใส่ราดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไปใส่น้ำราดเวลาเราหมูออกไปแล้ว ปิดไว้ก่อน ยังไม่สุกจ้า รอแป๊บรอแป๊บ ก็คือสิได้แล้วเนาะพี่น้อง โอ้ คือสิสุกแล้วมั้ง สิสุกแล้วล่ะพี่น้อง เราก็สินำหมูออกมาไว้พักไว้ให้มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิต้มน้ำราดบัดแต่นี้ ก็ไปเฮ็ดกินลองเด้อพี่น้องเด้อ สูตรป้าควร ข้าวหมูแดงเฮ็ดกินเองในบ้านพี่น้อง เราบ่ต้องไปข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้มันก็คือว่านั่นล่ะ มันก็ไป ยากร้านอาหารเพิ่นก็ บ่คือเฮาเฮ็ดกินอยู่บ้านมันก็สะอาดนำพี่น้อง นำหมูมาพักไว้ก่อน คันน้ำมันน้อยหยันบ่พอราดเนาะพี่น้องเฮาก็เติมน้ำอีกนิด แล้วก็เติมน้ำอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่มความหวานนิดนึง น้ำราดเนาะพี่น้องเนาะเอาประมาณช้อนหนึ่งก็สิพอดีประมาณกะคันมัก อันนี้กว่านี้กะเพิ่มได้เด้อพี่น้องตามใจชอบจ้ะ แล้วก็จะเพิ่มให้มันอร่อยอร่อยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตามไปด้วยซอสหอยนิดนึง เท่านี้เฮาก็สิได้ข้าวหมูแดงที่แซ่บเนาะพี่น้อง แซ่บแล้วก็สะอาดเฮ็ดกินอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมจานจัดจานพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้อง เสิร์ฟให้พี่น้องคนละจานละจานเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวหมูแดงบ้านป้าควรเด้อจ้ะเด้อ หั่นหมูพี่น้องเราก็มาหั่นหมู อยากน้องคนถือกล่องพี่น้องเอ้ย หั่นหมูเตรียมจัดจานเนาะพี่น้องเนาะเตรียมเสิร์ฟ เราก็บ่ต้องเอาสีเข้มแห้งเนาะพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดกิน เข้มหลายมันก็ มันเป็นสีเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ หมูกำลังได้ที่กำลังแสบเลยพี่น้องเอ้ย กำลังพอดี กำลังน่าทานเลยจ้าพี่น้องจ๋ากำลังพอแสบพี่น้อง ข้าวหมูแดงเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิ มาตักข้าว เสิร์ฟพี่น้อง มาพี่น้องมา คนละจานสองจาน สองจานก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวหมูแดง ข้าวห่อนๆพี่น้องจ๋า เตรียมเสิร์ฟพี่น้องเด้อนี่ ใส่มือเลยล่ะพี่น้อง ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินเอง สะอาด กินจากของเราพี่น้องเนาะ ข้าวหมูแดง แซ่บๆพี่น้องจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อป้าควรสิให้กินคนละจานสองจานมากินน้ำกันเด้อป้าป้าควรเห็ดอย่างไรได้นี่ มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอาก็สิราดด้วยน้ำหมูแดงเนาะพี่น้องจ้า ปกติก็สิมีงานนำละพี่น้อง แต่มันบ่มีอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ หาบ่ทันพี่น้องจ้า กินแต่ไดเราก็กินไปก่อนเนาะ ข้าวหมูแดง ที่แสนอร่อย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง มาพี่น้องมา มากินข้าวหมูแดงกับป้าควรนะคะ เป็นตาแสบบ่จ้าพี่น้องจ้า ข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดงจ้าพี่น้อง ข้าวหมูแดง อาหารจานด่วนพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวหมูแดงอร่อยอร่อยจ้า